พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปกันต่อกับร้านที่สองครับร้านนี้ชื่อว่า Buta shabu นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่ปากซอยวังหินเจ็ดสิบเอ็ดครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Round the World ของเรานะครับอิ่มอร่อยกับ Buta shabu ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกนะครับรับฟรีทันทีปิ้งย่างสไตล์เกาหลีครับและสามารถเลือกอิ่มอร่อยกับเมนูได้ทั้งเมนูอาหารญี่ปุ่นและเมนูปิ้งย่างเลยนะจ๊ะ
โอ้โหแจ๋วมากๆเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับสามารถใช้ได้เฉพาะที่สาขาวังหินเท่านั้นนะครับเมนูแนะนำของทางร้านก็มีดังนี้เลยครับเริ่มต้นกันที่น้ำซุปครับทางร้านเนี่ยให้เลือกถึง สี่ แบบด้วยกันนะฮะตัวที่มาแล้วต้องสั่งเลยนะครับตัวซุปชาบูซุปกะเพราหนึ่งเดียวในไทยและเมนูที่มาครบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นแซลมอนซาชิมิครับทางร้านเนี่ยเขารับประกันความสดเพราะส่งตรงมาจากนอร์เวย์โดยไม่ผ่านการแช่แข็งแซลมอนวิงแซบแซลมอนในม่านหมอกครับ Buta shabu เนื้อวากิวที่มีทั้งเนื้อติดมันวากิวโมโมทาจุมะวากิวเนื้อหมูก็เด็ดไม่แพ้กันโดยเฉพาะคอหมูชาบูครับหมูด้งหรืออูด้งเส้นหมูที่เสิร์ฟมาในแบบหลอดให้เราได้บีบเองแบบสดๆไปเลยครับกุ้งดองซีอิ๊วญี่ปุ่นครับแซลมอนดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะและปิดท้ายด้วยของหวานครับไอศครีมชาเขียวน้ำเต้าหู้ทำให้มื้อนี้เนี่ยอร่อยลงตัวสุดๆไปเลยละครับ
อย่าลืมไปให้ได้นะครับ Buta shabu ปากซอยวังหินเจ็ดสิบเอ็ดครับโปรโมชั่นของเขาบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Round the World นะครับอิ่มอร่อยกับ Buta shabu ในราคาเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับรับฟรีทันทีปิ้งย่างสไตล์เกาหลีและสามารถเลือกอิ่มอร่อยกับเมนูได้ทั้งเมนูอาหารญี่ปุ่นและเมนูปิ้งย่างเลยนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย